สวัสดีครับไปชมไปชม ฟังเพลงโดเรมอนพี่เปาได้นะครับ ไปชมกันเลย คุณนะอยู่นะมีนะนี่คิดตายนะอินดินะ อยู่ในคนนะอินนะอินไปอะดูเกโด มีนะมีนะมีนะหานะเอลาลูลูคูชิพีรักเกลาลาจูเดดู ซาลาจิยูนี่โดมิตะอนายให้ ซาลากี อัมอัมอัมตนเนมาได้สกิ โดราเอมอน
ฝากกดติดตาม
ช่องน้องอั่งเปาและพี่อั่งเปาและคิตตี้ และ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เปาและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งและกดตรงนี้และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เปาบ๊ายบาย